สวัสดีครับ ผมนอนฟูดอน วันนี้นอนฟูดอนครัวแบบบ้านๆ ก็จะมาทำอาหาร กินอีกแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันเสาร์ ผมก็พอดีผมกลับมาจากระนองก็ซื้อสตอมา ก็จะมาทำผัดสตอ เครื่องเคียงก็มีก็เครื่องผสมก็มี ต้นหัวหอมหอมแดงกระเทียมพริกกะปิแล้วก็กุ้ง ก่อนอื่นเราก็ เตรียม ตำฮะ เอา หอมซอยใส่ลงไป พริกครับ ใส่ลงไป กระเทียมใส่ลงไป แล้วก็ตำ ครัวแบบบ้านๆก็มันก็อาจจะ ไม่ค่อยสะอาด ดูไม่หรูหราอะไร แต่ก็ ตั้งใจทำนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นแบบครัว ทำเอง จะบอกว่าผมก็ไม่ได้ เป็น คนทำครัวที่เก่งอะไร ก็ดู YouTube นะฮะแล้วก็มาทำ แต่ผัดสตอนี่เป็นอาหารที่ผม ชอบมาก โขลก พอละเอียดนะครับ โอเคพอละเอียด ก็ดูพริกหอมกระเทียมเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ โอ้ยโทษ เอากะปิ ลงมา ใส่ผสม ใส่ลงไปผสมกะปิต้องเป็นกะปิเคยนะครับ กะปิเคยแล้วก็คลุกครับ กะปิเคย คือ กะปิที่ทำจากกุ้งอ่อนๆตัวเล็กๆผมซื้อมาจาก ระนองอีกเหมือนกัน มันหอม ทำกับข้าวได้อร่อยกะปิเป็นกะปิชั้นยอดนะครับไม่ใช่กะปิตามตลาด แต่บ้านเราเราต้องเลือกกะปิแบบ กลิ่นเครื่องปรุงหอมแล้วครับผสมกับกะปิ เอาละครับ ผสมให้เข้ากัน นี่นะครับ เอาละเอาละ หน้าตาก็จะได้ <coughs> ประมาณนี้นะครับโอเค อ่ะ ร้อย แล้วก็ ตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนๆครับ
ดับ
ใส่น้ำมันลงไป ประมาณนี้ครับ นิดนึง แล้วเราก็ อันนี้ลงไปผัดเลยครับ ต้องไฟอ่อนๆนะครับอย่าผัดแรง เสร็จแล้วนะครับ พอ เขาเริ่ม ใกล้ๆเข้าที่แล้วเราเอากุ้งใส่ลงไปเลยครับ เพราะว่า กุ้งกับกะปิจะได้เข้าเนื้อกัน แล้วก็จะสุกไว กลิ่นหอมฉุยเลยน่าทานมาก เดี๋ยวนะครับ รอให้กุ้งค่อยๆสุกนิดนึง เอาละครับ ทีเราก็ใส่นี่เลยลงไปเลยครับกุ้งจะเริ่มสุกแล้ว ใส่สตอลงไปเลย ค่อยๆผัดครับ อันนี้เราต้องเติมน้ำหน่อยครับ เติมน้ำลงไป เห็นไหมครับกุ้งเริ่มสุกแล้ว กะปิเนื้อกะปิ เครื่องผสมของกะปิ กับสตอมันก็จะเด้งขึ้น ทีนี้ เราต้องเร่งไฟนิดนึง ควันเริ่มมาแล้วครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆครับผัดให้ สตอสุกแล้วก็เด้งกุ้งเริ่มสุกแล้วครับ ค่อยๆผัดไปครับ ขั้นตอนนี้ก็ เรียง ต้องชิม ก่อนนิดนึง น้ำเครื่องปรุงเพื่อเราจะผสมรส รสชาติของกะปิใช่แล้ว ก็จะมี ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่มะนาว คือผมไม่ใส่ผงชูรส เพราะว่าทำอาหาร กลัวเรื่องผลข้างเคียงนะครับ ใครที่ชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสไปนะครับ แต่ครัวแบบบ้านๆก็ ไม่ได้ใส่ผงชูรสครับ เดี๋ยวต้องชิมอีกทีดูว่า รสชาติมันเข้ารสหรือยัง เพราะเติมน้ำตาลไป คือรสเค็มจากกะปินี่ มีเยอะละ ผัดให้แห้งนิดนึงนะครับเพราะว่า พอลงไปเสิร์ฟใส่จานแล้วมันจะ พอดี ขออนุญาตชิมหน่อย โอเค ได้ครับ ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเราก็ เอาเนี่ยใส่จานเสร็จแล้วเราก็ บีบมะนาวลงไปนิดนึง รสชาติมันก็จะพอดีเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปชิมกัน